อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาหา ใส่บ่วงใส่หนูแล้วพี่น้องเอ้ยมาหาแนวอยู่แนวกินอยู่ในบ้านมันร้อนโพดออกมาหากินข้าวนอกบ้านพี่น้องเอาใส่บ่วงแล้วบัดได้นกได้พี่น้องเอ้ยได้นกมาสองตัวลุงหวันว่าสิก้อยว่าซั้นกำลังสิปิ้งก้อยเอาพริกกันนะนี่พี่น้องเอ้ยนกนกพี่น้อง
แบบบ้านที่ผงมันบ้านเดินสามผงเสียลุงกาหั่นเฮ็ดคักขนาดเลยเราเฮ็ดฮะใส่หัวเลือดให้ปานเป็ด
ปิ้ง
อ๋อ
อืมเราเห็น
ก้อยก้อยใส่เลือดอันนี้
เฮ็ดกินมันบ่จักแน่
นี่ล่ะพี่น้องโอ้ลุงหวันกำลังสิซอยหอมพู้นแหล้วแนวแก้ก็มีพี่น้องเอ้ยเตะความไปครึ่งขวดพี่น้องแต่เสียดายอย่างนี้ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยผักก็มาแต่เรือนตาแอดพี่น้อง <laughs> ลักลักมาแต่เรือนตาแอดว่าซั้น
ผักมะเขือผักอยู่เฮือนผัก
ลุงหวันไปลักมะเขือตาแอดพี่น้องเอานะพี่น้องนี่ล่ะเว้าโน้หัวม่วนบรรยากาศออกมากินข้าวนอกบ้านพี่น้องเอ้าจั่งค่อยว่ากันนะพี่น้องเนาะจั่งค่อยมาลุ้นกันว่าสิหมานบ่หมานอ่าคอยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผมตอนนี้ก็กำลังสิซอยก้อยพี่น้องนี่ปิ้งมาสุกแล้วก็ลุงหวันกำลังสิซอยก้อยโอ้กระดูกบ่ได้เฮ็ดมีแนวต้มเนาะเราเนาะ
อืมมีน้ำต้มมีน้ำซุปบ่นี่ล่ะมันคัก
ต้มซดน้ำร้อนแล้วคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งลุงหวันกำลังซอยก้อยสิก้อยเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อาหารป่า
อยู่บ้านมันร้อนมันอ้าวโพดพี่น้องเอ้ยออกมาหากินข้าวนำทุ่งไร่ทุ่งนาก้านนกก้านหนูไปพี่น้อง นี่เลยก้อยนกพี่น้องก้อยนกแซ่บๆนี่
พอเราเฮ็ดเราเห็นแล้วก็ให้หมู่เบิ่งเลยฮะแล้วเขาก็เบิ่งนะฮะ
เบ้ ยคิดฮอดตาแอดเด้ตาแอดเอ้ยจ่งไว้ให้ได้กินอยู่ดอกตาแอดฟ้าวมา พู้นพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศการหาอยู่หากินบ้านเราอีสานบ้านเราก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยมาหากินนำทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเสียงนกเสียงหนูไปเสียงจิ้งหรีดร้องไปนะพี่น้องบรรยากาศแบบบ้านบ้านเรา <coughs> นี่ล่ะวิถีชีวิตอีสานบ้านเราพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะครับผมมาพี่น้องมากินข้าวเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยกินมืดมืดมือมือนี่ล่ะ
ตามมาบ่
มึงชาร์จแบตออกอีหลังชาร์จอันนี้ออก
เออ ถอดเลยลุงหวานถอดถอดเออถอดเลยเออ
เห็นโอ้
มาบาดนี้พี่น้องโอ้ยได้บรรยากาศคักขนาด เอาลุงหวานเจ้านะ
เอาละได
เอาแล้วบ่
อืม
เอาพอ โอ้โหโอ้ย
โอ้ สิลึกแท้ว่ะ
นี่ละมันสุดท้ายละสุดท้ายท้ายสุด คักขนาดพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮา หาบ่ได้พี่น้องเอ้ย กับข้าวแซ่บๆแพงๆก็บ่แซ่บเท่าบ้านเฮาดอกพี่น้อง เขาจะวางในราคาเป็นแสนก็ไม่อร่อยเท่าบ้านเราเลยนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศวิถีชีวิตบ้านเฮา มีความสุข โอ้ยคักขนาด นี่ยัง เออ ตัวม่วนสารสวย โอ้
กับข้าวนี่คล่องขนาด
โอ้
เดี๋ยวมึงเสียบมึงได้หลัง
นี่ต้นมันมีอยู่นี่
ไม่ก้นมันอยู่
เออโอ้พี่น้องเดี๋ยวเห็นดอกเอา <laughs> มันมืดมืดเนาะ ไฟบ่พอ
โอ้
เห็นปะ
เห็นแล้วปิดไว้ซะก่อน เพิ่งปิดตัวเลย
กดปุ่มอยู่อันเนี้ยปุ่ม ปิดอยู่บ่เปิดไว้แล้วลุงหวัน
เดี๋ยวมันสาดไฟนำเลย
ถึงหาหมอ
ฮะ เข้ามาเจ้า อืม คักขนาดพี่น้องเอ้ย
ฮะกินพี่ดาเข้าหัวน้องหัว
อืม
พี่ดามังเพชรดิบมังเพชรอ่อน
อืม เอาเนาะ
เป็นเป็นคนไทยจักหน่อยน่ะเนาะ
เป็นไรยักมือไว้เตี่ย
<laughs> กินข้าวเจ้า
มาเฮ็ดรายการได้ปะ
เข้ากับอุ่นเข้า อุ่นเข้ายังเหนียวได้อุ่นไปเลย
พี่น้อง โอ้ยมันมืดเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
อยากมืดจังหน่อยอยู่นี่แล้วบรรยากาศ
เขาเขาเจ้า
บรรยากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย คักเลย
นี่สิ มันครับ
อืม
เศร้าหอนเลยโอ้พี่ละไตมันฮะ ไตกับไส้มันนี่นี่เนี่ย ไก่มันเหี้ยมบ่ได้ จับนี่ดอก
มันแบบงง
คมไม่ออก
คิดฮอดแต่ไทอั่น
พี่น้อง
ว่าบีอ่ะแต่ว่าบีไม่เอา
เคยกินนำกันบ่ได้กินนั่นล่ะ
กินฮอดแต่แอดเด้ว่าซั่น
เออ คิดฮอดตาแอ๊ดเด้
แต่แอดเด้ <coughs> ฟ้าวมาเด้อฟ้าวมาเด้ออยู่จั่งใดก็ได้กรีดยางแล้วนะ เอ้ยพี่ ยั่วๆพี่น้องเอ้ย อืม
บ่เพชรของเพชรอันนี้
อันนี้บัก บักเขือมาแต่เฮือนแต่แอดเด้อพี่น้องเอ้ย บักเขือแต่แอดนี่ รักของเพิ่นมาพี่น้อง อืม กรอบด้วยก่อน อืม
ว่าเฮาบ่อยากมีหรอก
เพิ่นได้มาบ่บุอะ
มา
มาหำเห็นอยู่
อ๋อใช่ไหม
บ่ แล้วแหละ มันเมา
เฮามันก็มาเดะ
อ่า
มันอยู่เรือนมันก็ อั่น ยาก
ว่าแม่หลังไปมันกินบ่ได้ มันยาก
บ่ปานใดนี่ อืมพริกเผ็ด
นี่เอาเลยบ่
อืม
แต่พริกเผ็ดขนาดว่ะ
ยอดเลยติ เราอยากไป เราอยากไปกินตุ้นนั่นล่ะ จนมันตาย มันก็บ่พาเราไปกิน
มันสิแซ่บอยู่บ่ตุน
จักแหล้วข้อยว่าแซ่บ
เนาะ
แล้วเราก็ คือกันนั้น กับเบ็ดเรานี่ไปฮอดเขาไปเทียบเทียบ